สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาทุกลูกค้ามาดูที่ดินนะครับ ที่ดินสวยๆนะครับ ติดกับสนามกอล์ฟสันติบุรี เนื้อที่ 5 ไร่ 2 งาน 1 ตารางวานะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่บ้านศรีเวียง ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงรายนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของที่ดินตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นพื้นที่เป็นที่นานะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ตลอดปีเลยครับ แปลงนี้ มีถนนสาธารณะนะครับ อยู่หน้าที่ดินเลยนะครับ มีไฟฟ้าประปาเข้าถึง ที่ดินนะครับก็จะติดกับพื้นที่ของสนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีคลับเชียงรายนะครับ ที่ดินมีลำเหมืองสาธารณะไหลผ่านนะครับ ท่านใดที่มองหาที่ดินที่เป็นที่นาหรือว่าที่จะทำเป็น โคกหนองนาสวยๆนะครับ ก็สามารถที่จะมองหาแปลงที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ ก็ นะครับสำหรับขนาดของที่ดินนะครับ ก็ด้านหน้าของที่ดินจะกว้างประมาณ 58 เมตรนะครับ มี ลำเหมืองกั้นระหว่างที่ดินกับถนน มีสะพานคอนกรีตอย่างดีนะครับ เชื่อมทางเข้ามากับทางที่ดินนะครับ ทางทิศตะวันตก นะครับ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะฮะ ก็กว้างประมาณ 48 เมตรนะครับ ด้านทิศตะวันตกซึ่งติดกับพื้นที่ของสนามกอล์ฟนะครับ ก็จะกว้างประมาณ 67 เมตรนะครับ ด้านหลังทิศใต้นะครับ กว้างอยู่ที่ 98 เมตร ด้านทิศตะวันออกนะครับ กว้าง 101 เมตรนะครับ มีถนนนะฮะด้านข้างนะครับ ที่จะ ผ่านด้านข้างด้วยนะครับ เป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ รายละเอียดที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ใกล้กับถนน 1421 เชียงรายขุนตาลนะครับ ห่างเพียงแค่ประมาณ 450 เมตรนะครับ ติดกับสนามกอล์ฟสันติบุรีคันทรีคลับเชียงรายนะครับ ทิศตะวันตกเนี่ยนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราขึ้นไปที่ถนน 1421 นะครับ สามารถเดินทางเข้าตัวเมืองเชียงรายเพียง 15 นาทีเท่านั้นนะฮะ ห่างจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายหรือว่าสนามบินนานาชาตินะครับ เพียง 25 นาทีนะครับ ด้านตะวันออกนะครับ ห่างจากหนองหลวงนะครับ เพียง 3 นาทีนะฮะ หรือประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ เป็น สวนสาธารณะนะฮะของ เชียงรายอีกที่หนึ่งนะฮะที่สวยนะครับ ก็สวนสาธารณะของหนองหลวงนะครับ สามารถเดินทางไปที่อำเภอเชียงของอำเภอขุนตาลได้นะครับ ถนนตรงครับตรงมากเลยนะฮะแล้วก็สวยนะครับ ไปทะลุถึงฝั่งลาวนะครับ ประเทศลาวได้เลยนะครับ เส้นนี้นะฮะ ห่างจากตลาดสดศรีเวียงนะครับ ซึ่งเป็นตลาดสดขนาดใหญ่นะครับ และก็มีร้านสะดวกซื้อเช่น 7-Eleven นะฮะเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะครับ มีลำเหมืองสาธารณะไหลผ่าน น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ตลอดปีนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นถนนลูกรังอยู่นะฮะด้านหน้านะครับก็จะห่างจากถนนคอนกรีตประมาณ100 เมตรนะครับ แปลงนี้เจ้าของที่ดินขายอยู่ที่ราคาไร่ละ1 ล้านบาทนะครับ ค่าใช้จ่ายวันโอนนะฮะผู้ซื้อผู้ขายรับผิดชอบจ่ายคนละครึ่งนะครับก็ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ 081-5619565 หรือว่า Line ID papanoom นะครับก็ ทักทายกดไลค์คอมเมนต์ได้นะฮะ แล้วก็วันนี้ก็นะครับเจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ